ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาชมวิธีการคัดแยกมะนาวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย
ก็ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดนะคะ ก็จะนำมะนาวนะคะ มาวางกองกองไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อเตรียมรอขายนะคะ ในส่วนแรกเลยเนี่ยเราจะเป็นส่วนของการล้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้
ทำความสะอาด
ๆนะคะ
ก็สำหรับมะนาวที่ชาวบ้านนะคะ ได้คัดมาจากที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถูกนำมาล้างทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยผ่านเครื่องล้างทำความสะอาดเครื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของการคัดแยกมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมการคัดแยกมะนาวกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ในโซนของการคัดแยกมะนาวเนี่ย จากที่ชาวบ้านนะคะเทมะนาวในส่วนแรกนะคะ แล้วมะนาวจะถูกล้างน้ำเสร็จแล้วจะผ่านเครื่องเป่าลมนะคะ มายังเครื่องร่อนตรงนี้นะคะ ซึ่งจะร่อนเป็นเบอร์นะคะ ก็จะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์ศูนย์ ศูนย์ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ ในปัจจุบันนี้นะคะมะนาวไร้เมล็ดจะเป็นลูกที่โตนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองซะส่วนมาก นะคะ ก็การคัดแยกเนี่ยก็เราจะแบ่งในส่วนของ คิว ซี อย่างน้อยจะต้องมีสี่คนในการคัดแยกมะนาวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ เราจะต้องคัดแยกมะนาวที่มีตำหนิออกและแล้วก็มะนาวที่มีความช้ำออกนะคะ และในส่วนตรงนี้จะเป็นมะนาวเกรด A นะคะ นี่ค่ะมะนาวเกรด A ก็จะเปลือกสวยๆแบบนี้นะคะ ปัจจุบันนี้มะนาวเกรด A เนี่ยเราจะส่งห้างแมคโครเป็นหลักนะคะ
สยามแมคโคร
ก็ถ้าใครที่สนใจจะซื้อมะนาวจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดนะคะ ก็ไปซื้อที่แมคโครก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อกับเราโดยตรงก็ได้นะคะ
สยาม
ในส่วนนี้หลักๆเลยก็คือส่งแมคโคร แล้วก็จะมีลูกค้าท่านอื่นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับมะนาวเกรด A นะคะ
ใช่แล้วค่ะ มะนาวคุณภาพดีต้องมะนาวบ้านยอดใช่ไหมครับมะนาวที่กลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกมะนาวบ้านยอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ที่ชอบแมคโครอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาจะต้องตรวจสารเคมีไงเวลาที่
ใช่
สินค้าของเราไปส่งที่แมคโครนะคะ เขาจะต้องมีการตรวจสารเคมีนะคะ ของห้างสยามแมคโครเนี่ยมีสารเคมีไม่ได้เลยนะคะ เขาจะไม่รับเลยนะคะ และที่ทุกท่านชมไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือกระบวนการคัดแยกมะนาวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดนะคะ สำหรับท่านใดถ้าสนใจสั่งซื้อมะนาวจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เพราะเรานะคะมีมะนาวหลายเกรดนะคะ นอกจากจะมีเกรด A แล้วเราก็ยังมีมะนาวเกรดต่างๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย